เปิดประตูเข้ามาเจอสภาพนี้สงสัยท่าจะหนาว โอ้ยเอาเลอะหมดเลยที่นอน มึงหนาวไงอ้วนนะ โอ้โห พ่อเปิดแอร์ไม่พอเปิดพัดลมให้หนูด้วย หนาว ว่าซ่าน ฮะ น้องหนาวเหรอ ฮะ ฮะ มึงหนาวไง ฮะ ไอ้อ้วน ทำงานอยู่ครับ เข้ามาดูมัน แอร์ก็เปิด พัดลมก็เปิด อากาศก็หนาว พ่อ พ่อ ดูมอง ดูมอง ไอเวน มึงนี่มันสุดยอดจริงๆนะนะ มองมองคุยอะไร ฮะ มองหาพ่อเหรอ อาจารย์ อีเวน โอ้ย เลิกหมดเลย อืม อย่ากวนนะ อีหยังวะ อาจารย์ ถ้าจะหนาวนะฮะ เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลม หน้าหนาวอีกต่างหาก อืม เพลียไงฮะ เพลียใจไง นะอยู่นี่ลำบากเนาะมึงเนี่ยชีวิตมึงเนี่ยอยู่นอนขาก่ายกำแพงเลย ปิดแล้วปิดแล้ว เหลือแต่พัดลมให้มันเนี่ย อืม อืม ดู แหกปากดังขนาดนี้แม่งยังนอนอยู่อีกอะ อีเด็กเหี้ย จะมาเอาโทรศัพท์มาชาร์จแบตเลยติดกระเป๋าไว้ทำงานไม่สะดวก เดี๋ยวระแวง คนนู้นคนนี้ทักมา หนาวไงฮะ แจ้น กี่โมงแล้ววะเนี่ย บ่ายสามโมงครึ่งแล้ว ลุกไปอยู่ข้างนอกเลยมั้ง ฮะ แจ้น แจ้นไปอยู่ข้างนอกไป ใส่หัวไปอยู่ข้างนอกกันละ ฮะ ไปเปล่า หืม แจ้น ใส่หัวไปอยู่ข้างนอกบ้านเลยมึงอะ ฮือฮ่าฮือฮ่า บอกไปไม่ได้บอกไปแล้วบรรลุอย่างเดียว อืม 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 โอเคแม่แค่นี้เนี่ย